เจ้าเนาะครอบครัวสุขสันต์ โอ้โห
มันต้องอยู่นำกันมันต้องจังซี่ตัวครับจังซี่อันนั้น
จังว่าแล้ว แต่ว่านี่ข้าวพี่ข้าวน้องเด้อบาดนี้เด้อ
ระวังเด้อน้อครับ
<laughs> ไล่สดพี่น้องครับไปเอาไปฟังครับหมอลำเพชรลำคาญครับพี่น้องครับ
บ่
ไล่สดกลุ่มเปิดครับพี่น้อง
มื้อใดมื้อใด
ฮะ
มื้อใด
กำลังท่านได้มือเดี๋ยวนักดนตรีเขาไปซ้อมก่อน
โอ้หามื้ออยู่
ช่วงนี้
โอ้ต้องได้ประชุมนักดนตรีเอานักดนตรีไปซ้อมพร้อม
แมนเอาต่อขานักดนตรีไปซ้อมเด้
บัดนี้หมอลำได้ผู้ใดบัดนี้หมอลำ
หมอลำกับลำเองนี่แหละ
รับเอง
ลำเองนี่แหละ
เล่นเอง
เล่นเอง
เก็บเอง
เก็บเอง
พระเอกไหมพระเอก
เจ๊งเอง
ฮะ
เจ้าบ่เป็นพระเอก
พระเอกคอยก็เป็นเอง
บ่นางเอกดิ
นางเอกคอยก็เป็นเองคอย
เจ้าเป็นเอง
เออ
ห่วย
เอาบ่มีผู้ใดมาลำให้คอยเนาะหาลังเทียเฮ็ดกลุ่มปิดมันขายบัตรบ่ได้เด้ บางเทีเพราะว่าคนซุมื้อนี้บางคนเขาเจ้ามักของฟรีเขาก็เล่นแบบฟรีๆ ให้เพิ่นฟัง
แต่ว่าผู้เพิ่นสนับสนุนมีเอ้าอาจารย์เมื่อกี้คันเฮ็ดกลุ่มปิดข่อยว่าต้องมีคนเข้าล่ะจักทีแรกก็พันกว่าอยู่แล้ว
อุสาธุอยาว่าจังสัตว์เถาะ
อีหลีบัตรละ100เหนียว
โอ้ยบ่ฮอดพันเด้อคันข่อยเฮ็ดกลุ่มปิดน่ะ
เฮ็ดฮอด
มันสิเอาหยังไปโซ่เขา
อาจารย์เมื่อกี้ไอ้สร้างมื้อเหนียวเนี่ย
โอ้โห
เฮ็ดกลุ่มปิดเนี่ย
แม่นแล้วคันสองคนมิวสิกนี่ฮอดอยู่1,000เนี่ยเขาขยายสาขาสองวงนี่
เอ อ
พี่น้องครับครับอันนี้เพชรลำคาญครับพี่น้องครับ
เอาบัดเทื่อเพิ่นสิสนับสนุนเนาะ
จักน้อยไปก็สิแม่นสองคนมิวสิกครับ
นี่คนถ่ายคลิปลงไปเดี๋ยวเพิ่นเห็นคลิปนี่เพิ่นเหมาบัตรมาถ่ายแล้วเด้เนี่ย
นี่
แต่ตอนนี้หามือได้ปะเนี่ย
หาเงินค่ารถห้องน้ำอยู่
แต่ตอนนี้หามือได้ปะเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นเห็นคลิปนี่เพิ่นสิเหมาบัตรมาแล้วเด้เนี่ย
เดี๋ยว อัน ตอนนี้อันเขาเจ้าถอดจากเพชรลำคาญมาเพชรบ้านแพงอยู่เพิ่นถอดนักดนตรีมา แล้วตอนนี้กำลังสิเต้านักดนตรีเขาไปซ้อมนี่วันที่ 6ที่7เนี่ย
โอ้ 400เอาหน้าดนตรีเพิ่นแพงไป
ฮะ บอนี่เพิ่นถอดมาเนี่ย
โอ
เพิ่นถอดมาพี่
้ เพิ่นถอดว่าพี่
เออเพิ่นถอดจากเพชรลำคาญนี่มาพี่แต่นี่ พักแรมน้ำหมูน้ำพวกอยู่นี่ล่ะ บัดที่นี่
ปกติก็อยู่เพชรลำคัน
หอยปกตินี่เพชรลำคาญได้เนี่ย คันว่าอุปกรณ์เชียงมือท่านได้ว่าฮอดแต่นี่
โอ
นักดนตรีเลย้เขาไปสอบมาหันได้
ดีใจดีใจ ดีใจแล้วอาจารย์มิกกี้ครับ
นะครับ
ตอนนี้ซ้ำซื้อแล้วแต่ว่าของบ่ทันมาฮอดเพิ่นกำลังจัดการแต่งให้อยู่
แม่นเพิ่นส่งแล้วล่ะส่งแล้ว ส่งแล้วเอาขึ้นรถให้แล้วเรียบร้อยแล้ว
ส่งโอ้ส่งแล้วสิไปลงใส่ลงมาลงพี่แล้วบ่รู้ว่าลงบ้าน
ลง พุ่นละครับระยองพุ่นละลงบ้านพุ่นละ เขาได้ไประยองดูอยู่กันเลย
โอ้ยฮีตัวนี้
ฮะ
ฮีตัวนี้
คือว่าจังสัน
อะไรยองฮี
เออเอาฮีกับฮี <laughs> ระยองเขาบ่ค่อยฮีดอก
บ่เขาเฮ็ดหยังกัน
เออ ระยองฮิสั้น
บ่
จันฮิใหญ่
โอ้ฮีใหญ่
<laughs> แสดงว่าเจ้าคนมักฮิเลยนะ
เฮ้
คนฮิเอ๊ะเจ้า
โอ้ยก็ยังบ่สู้มาข้างหลังครับ ก็ยังบ่สู้มาข้างหลัง
แม่มึงตายแล้วตายแล้ว ปิด
บ่ได้เว้าถึงใจมันยิ้มเปื่อยๆเลยเว้าถึงใจมัน
ธรรมดาละเตยเอ้ยเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วล่ะ
เว้าถึงฟังมันยิ้มเปื่อยๆแล้วมันบ่ปากได้มันเนี่ย
ใจเย็นเด้อเตยเอ้ยตั้งป้อมไว้ก่อนเด้อเดี๋ยวก็ได้เมื่อแล้วล่ะ วันที่12เนี่ยเฮาก็ได้ลงอีสานแล้วเฮาก็ใจเย็นๆ
บ่เอาได้ไปเช็คโฟนน่ะบ่เอาได้ อย่าไปหาเช็คโฟนเช็คฟืนบ่เอาเด้อ
ว่าให้น้องเขาไปทั่วอะไรต่อมันบ่ได้เซ็กโฟนจักเที่ยมีแต่มันฟังเสียงแล้วจังซี่
บ่เฮ็ดหยังฮะ
ตำแจ่วนะ
ตำแจ่วโอ
ตำแจ่วตำบัก้หุ่งนะยืมสากเพิ่นมาตำหุ่งกับโคกนะ โอ้คิดจังหลายไปได้เจ้า
โอ้นี่แหละครับบรรยากาศยามแลง
<laughs>
พี่น้อง FC เป็นห่วงจันแม็กกี้หลายครับพี่น้อง เพิ่นบอกว่า อันหาผู้ใหญ่ใจดีซื้
นี่แหละเป้คอย
ออุปกรณ์
พ่อคอยกระสอบมาให้แล้วก็เลยได้นอนพอดี
โอ้เปซ่อมมาจากที่นี่
นี่อันนี้ดัดแปลงนี่เอาน็อตมาเสียบแล้วกันนี่ตั้งสิ้
โอ
พ่อคอยแล้วซ่อมให้ก็เลยได้นอน
ก็ยังซ่อมก็ยังดีซ่อมได้อยู่
จังว่านั่นแล้วมันซ่อมได้อยู่มันน็อตหลุดซื่อๆ
มันก็ซื่อ
ก็เลยหันว่าสินอนก็นี่ละลงเอนจังซี่แล้วก็น้อนโลดนี่
โอ ก็เอ็นจังซั่น
ก็บ่มีผ้าห่มก็นอนจังซี่แล้ว
ก็นอนได้อยู่
นี่ก็พอนอนนอนหลับไป
ก็ พอหลับไปนิดๆหน่อยๆ
ก็หลับไปนิดหน่อยมันก็หูเมื่อขึ้นละ
ไป
บ่ทันโดนก็หูเมื่อละ
แต่ว่าก็คือว่าล่ะมันสิมีบ่มีก็มันก็สิลำบากกับคนอันนั้นจักหน่อย
แม่นแม่นแม่น
เราคนอันนั้นเนาะพี่น้อง
เฮาก็อยู่จังซี่แล้ว จังว่าสิได้ไปเฮ็ดรถของน้ำแล้วอนาคตนี่ยังว่า สิเซาเล่นคีย์บอร์ดแล้ว <laughs>
อาจารย์แม็กกี้ครับ
จังว่าสิอยากเฮ็ดไป
โอ้ยขันคีย์บอร์ดมาสิได้ฉลองนะบัดนี้ให้บายนำนี่เด้อ
โอ้ยได้ผมมีปัญหาแต่ว่าบ่เอาขึ้นห้างก็แล้วกัน
ว่า
ของใหม่ย่านฝนห้ำใส่ยังวะ
แม่นบ่พุ่นละเอาไว้เล่นหน้าธรรมดาพุ่นละ
ซื้อมาซ่อม เออเล่นหน้าหนาวหน้าหยังไปสละ
ว่าของมันนี่ถือความซื่อแน่ไปเลยตัว
แม่นแม่น
คอเบียดข่อยว่ามันคอธนูวะ
มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์
ได้ไปขันไหมไหม
พวกเบสกีตาร์พวกนี้คือกันแล้วมันเป็นใหม่เนาะ
คอเบียดข่อยว่ามันคอธนูหุ่น ได้ไปขันไหมโกงอยู่ซั่นเนี่ย
หาเทียน คันมันชื้นแน่มันถึกน้ำแน่นี่มันก็สิเสียงมันก็สิไปแล้วเด้
ว่าเธอแรกว่ามันสิได้เฟนเดอร์แล้วว่ามื้อนี้วะ
เออเออ
โอ้
ได้ไปละ Fender
โอ้คนละส่วนเลยวะ เสียใจมากเลย
<laughs>
คนละส่วนเลยว่าสิห้องก็คักแล้วมื้อนี้
สิได้มือได้ละ Fender
บ่ได้ประโยชน์หยังเลยมานอนอยู่วัดนี่บ่ได้ซอยบ่ได้เหลือหยังเลย
เออ
บ่ซอยเหลือเฮาเลยว่ะ โอ้ขี้ไล่ขนาด
<laughs>
เช้ามื้อแลงบ่คุยนำหรอก
เออเออ โอ้ยผู้ใดเนาะคือสิใจดีแท้ให้ฮอต Fender วะนี่ ผู้ใดคือสิให้ฮอต Fender เว้าเพื่อนไป
มาชื่อเลขนี่แหล้ว
โอ้ซื้อเลขโอ้ย เขาเจ้าก็ยังว่าเด้ซื้อเลขได้แต่กระดาษ ซื้อสาดได้ปูนอนนำกันเขาเจ้ายังว่า
เอากระเทียงดวงเบิ่งครับบ่เทื่อมีดวง
ซื้อฟังนี่ล่ะซื้อพอได้ฟัง บ่ถือเขาก็แล้วไปทำบุญให้รัฐบาล เขาเจ้าคือว่าสลากกินแบ่งเขาเจ้าคือกินบ่แบ่งเขาจักเที่ยเด้
โอ้ยจังว่าหาแดกดากมันน่ะ
บัดกินแล้วกินแล้วกินเลยแหมบัดยามถึงน่ะจ่ายยากยากจังมื้อนี่
โอ้ย
บัดยามบ่ถือกินบ่แบ่งจักเที่ยเด้อ
มีการอั้นพร้อม
เออเออ
บัตรเงินบัตรเงินบ่อั้นเด้
เออ
บัตรเงินบัตรเงินบ่คือบ่ว่าอันครึ่งหนึงนะ
เออเออเออจังซั่นคืออยู่เด้
สมมุติเฮาสิซื้อ 100จ่ายครึ่งหนึง50 บาทจังซี่แหม
เออ 50 บาทจังซี่
คือจังตอนที่จ่ายเฮานี่แหมจังซี่แหม
เออเออ
คือบ่เฮ็ดจังซั่นวะ
แม่นแม่น คืออยู่เด้เนาะ
โอ้
ถ้าสมมุติว่าเราถือกินจังซี่เนาะเอาได้คืนจักครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะ
ก็คือครึ่งหนึงขนาดแต่เขาเจ้าก็ยังว่าสมมุติสิซื้อ71อั้นเด้อนี่ได้ครึ่งหนึงจังซี้
เออ
อืม
เขาเจ้าคือว่าสลากกินแบ่งเออเวลากิน้คือบ่แบ่งซะเด้
โอ
ก็สงสัยอยู่ดิ หาลางเที่ยก็ได้อย่าไปหาทายหน้าคนอื่นมั่วเด้อเจ้า
หือ
เขาสิแจ้งจับเด้
จับข่อยโลดครับมาจับข่อยมาเลี้ยวโลด
<laughs>
เราไม่ได้ไปทำอิหยังก็เอาเขาไปศึกษามาแล้ว
โอ
เขาไปศึก้ษามาแล้ว
โอ้เจ้าไปศึกษามาแล้ว
เออ ข่อยบ่ได้ไปเว้าให้เสียหาย
โอ้
แต่ว่าจังว่าก็คุมื้อนี้ต้องระวังคำเว้า
ระวังระวังต้องระวัง
ต้องระวังคำเว้าต้องอย่าพาดพิง
นั่นแล้ว
อย่าพาดพิงถึงบุคคลที่สาม
เออเออเออ
แม้กระทั่งบุคคลที่เฮาถ่ายอยู่ขณะนั้น
เออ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 
เฮ็ดให้เขาเจ้าบ่พอใจให้เขาเจ้าสามารถฟ้องเราได้จังซี้
โอ้สามารถฟ้องได้แม้บัดนี้
คือไปทำไปถ่ายคลิปเขาเจ้าลงแล้วก็ทำให้เขาเจ้าเกิดความเสียหายจังซี้คือจังซี่นี่คือ้จังบักอันนี้บักอยู่ข้างหลังนี่มันสามารถฟ้องเขาได้เด้ตอนเนี้ย
โอ เออเออ
มันสามารถไปฟ้องเขาได้เลยเด้ตอนเนี้ย
เจ้าไปบอกให้มันเสียหายเนี่ย
เออว่าให้มันเสียหายเนี่ย
เออ
เออ
<laughs> มันเอิ้นหาทนายแล้วบัด
มันเสียหายเนี่ย เออ
โอ้ยเนาะ
เปรียบเทียบประมาณนั้นนะ
เออเออเตรียมตัวเอิ้นหาทนายแล้วเด้หั่น
เดี๋ยวตัวเอิ้นหาทนายแล้ว
นี่แหล้วก็นอนอยู่ร่วมกันนี่แหล้วเลยซุมนี้ก็ได้ เมื่อคืนก็นอนนำกันได้เนี่ย
ก็ถ่าย บรรยากาศโอ้
แต่ว่านอนคนละหม้องซื่อ
โหมันคือสิทรยศแถวมันสิฟ้องทนายเอ้ย ฟ้องโทษทรยศแถวเอาอีกลูกน้องมึงคือทรยศแถววะ
บายมันดีๆเป็นหยัง
สิโทรหาทนายเหรอ
เฮ้ยบายเราบ่ได้เด้อเหรอ
เฮ้ย
บายเราบ่ได้
กูว่าเบิดกูว่าย่านกูว่าเบิด
เดี๋ยวข่อยเสียจะไทยข่อยแล้วนะ
มาฟ้องกูโลดทูนี่
ฟ้องเจ้า
จูโฮมกันมาฟ้องกูเลยนี่
ฟ้องเมียเจ้าคักเลย
เพราะว่าสูงจากสั่นแม้มันคือสมบูรณ์เป็นแบบ
หำตัวติดหนี้อายุ500หำ ตัวติดหนี้อายุ500เลย
เอาให้แล้วไหม
เอ้า
อ้าว
เอาที่แจกดักเนี่ย
เอาไปกันกูนอนระบบภาพนี่เนี่ย
เฮา
คลิปแล้วว่า
อันจริงๆแล้วก็คือมันเฮายังเว้าบ่ทันจบนะก็คือเฮาเป็นการเว้าหยอกเว้าหัวนะ
เอาหลักฐานแล้วหลักฐานในคลิปน่ะไปกันกูนอนระบบมาหันเราอยู่นี่มาท่วงหนีเอามาท่วงหนีคอยเดี๋ยว
เออเออเออ
ไปกันกูนอนระบบดิ
ยากเนาะยากเนาะถ่ายคลิปคุมื้อนี้เนาะ
แม่มันสองขอหา
ต่อไปมันสิห้ามหยังแหน่วะ ไม่คิดบ่ออกเลยต่อไปนะ
ต่อไปห้ามทำ YouTube
ต่อไปข้อยว่ามันสิบ่มีบ่ได้ข้อยว่านี่ เพราะซั้นก็บ่แม่นมันสิเก็บลิขสิทธิ์เป็นว่าแบบว่าผู้ใดสิถ่ายต้องไป จ่ายลิขสิทธิ์นำเขาอยู่จั่งซี้บ่ข้อยว่า
มันก็จักละสงสัยสิแม่นคือจังลิขสิทธิ์เพลงเด้อ
ภายภาคหน้าเนาะ ขนาดกฎผีบ้าผีบอนี่แต่งออกมาเนาะคุมื้อนี้เนาะ คิดได้จั่งใดวะ
มีเบิดละทุกมื้อนี้ จักหน่อยสิถ่ายไปก็ต้องไปเสียลิขสิทธิ์ให้เขาได้บัดนี้ คือจังเจ้าสิถ่ายโทษคนเรียกช่าง
บ่มีจุอีเลยวะ คนตั้งกฎบ่มีจุอีเลย
<laughs> ธรรมดาล่ะเขาเจ้าอยากตั้งจั่งใดเขาเจ้าก็ตั้ง
ตั้งกฎในการเล่นดนตรีนี่นะความหมายนะ นี่ เออ ในการเล่นดนตรีเฮานะความหมายน่ะ
ข้อยก็อยากตั้งอยู่
เออ โอ้บ่คือเลยตั้งกฎในการเล่นดนตรีนี่ตั้งออกมาจังซี่
ว่าเพิ่นตั้งกฎข้อยก็อยากตั้งอยู่
<laughs> โอเคพี่น้อง เอียก็ มันสิยาว มันสิยาว เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันคลิปหน้าครับ ฝากงานครับผม สาวน้อยออนทัวร์พร้อมศิลปินรับเชิญ ไลฟ์ 3 4 5 มิถุนายน 2565 ครับ ราคา 3 วัน 152 บาทพี่น้อง พร้อมศิลปินรับเชิญครับ โดยวันที่ 3 เขาจะเล่นอยู่วัดหนองปลือ ตำบลบึง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีครับผม วันที่ 4 วันนี้ สนามข้างโรงงาน LG ปลวกแดง อยู่ระยองครับผม วันที่ 4 เฮาอยู่ระยอง วันที่ 5 บัดนี้ วัดบึงทองหลาง เจ้าเก่าเจ้าเดิม ลาดพร้าว 101 ครับพี่น้อง งานบัตรออนไลน์เฮา 152 บาทเด้อพี่น้องครับผม ขอบคุณ สวัสดีครับ